ครับอิสราเอลก็โจมตีภาคใต้ของเลบานอนอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบหก คน รวมถึงนายกเทศมนตรีของเมืองแล้วก็มีผู้บาดเจ็บราว ห้าสิบ คนครับ รอยเตอร์รายงานว่าปฏิบัติการนี้ที่เมืองนาบาทายเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของอิสราเอลต่อรัฐบาลเลบานอนตั้งแต่ที่กองทัพเทลอาวีฟเริ่มรุกทางอากาศนะครับ เจ้าหน้าที่เลบานอนประณามการกระทำของอิสราเอลและชี้ให้เห็นว่าเป็นการขยายการโจมตีกลุ่มเฮสบอลลามาเป็นการพุ่งเป้าไปที่รัฐเลบานอน นายกรัฐมนตรีรักษาการของเลบานอนนาจิบมิคาตีกล่าวว่าอิสราเอลจงใจที่จะพุ่งพุ่งเป้าไปที่การประชุมของหน่วยงานท้องถิ่นที่มีหน้าที่ช่วยบรรเทาทุกข์ประชาชนผู้พลัดถิ่นซึ่งเป็นผลมาจากปฏิบัติการของอิสราเอลเช่นกัน กองทัพเทลอาวีฟกล่าวว่าการโจมตีใส่เมืองนี้ในวันพุธพุ่งเป้าที่สถานที่ตั้งของกลุ่มเฮสบอลลานะครับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาแลน กล่าวขณะเยือนชายแดนทางเหนือว่ากองทัพของเขาจะไม่หยุดการโจมตีเฮสบอลลาเพื่อให้เกิดการเจรจาอิสราเอลเริ่มจู่โจมทางบกและทางอากาศในเลบานอนเพื่อจัดการกลุ่มเฮสบอลลานะครับหลังจากกลุ่มดังกล่าวที่มีอิหร่านหนุนหลังยิงเข้าไปในอิสราเอลมาเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อแสดงจุดยืนร่วมกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอิสราเอลสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฮสบอลลาแล้วก็เดินหน้าบุกแนวชายแดนโดยบอกว่าต้องการทำให้พื้นที่ปลอดภัยต่อชาวอิสราเอลหลายหมื่นคนในการกลับมาที่บ้านของพวกเขาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลประชาชนเหล่านี้อพยพออกจากบ้านเรือนทางตอนเหนือเพราะบริเวณดังกล่าวถูกกลุ่มเฮสบอลลายิงใส่นะครับเมื่อวันที่สามตุลาคมอิสราเอลออกคำเตือนให้ประชาชนที่เมืองนาบาทายอพยพออกจากพื้นที่แต่นายกเทศมนตรีอาเมดคาฮิลปฏิเสธที่จะทำตามครับคุณนพรัตน์